สนับสนุนโดยโออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ไปดูการแข่งขันเปตองกลางคืนครับ หลายคนสงสัยว่าเปตองสนามนี้ทำไมจึงมีคนสวมชุดดำทั้งนั้นครับ ไม่ดำล้วนก็ขาวดำนะครับ เดินห่างจากสนามเปตองไปสัก 20 เมตร นี่คือศาลาสวดศพครับ วันนี้สวดศพที่วัดอัมพวันครับเป็นศพของคุณบุญเลียบงามเหมาะอายุ 68 ปี ดูหน้าโลงศพครับมีทั้งถ้วยรางวัลแล้วก็ลูกเปตอง3ลูกวางไว้บนพาน ถามว่าเกี่ยวอะไรกับคุณบุญเลียบ คำตอบก็คือ คุณบุญเลียบนั้นเป็นนักเปตองฝีมือดีมากของอำเภอสองพี่น้องครับมีชมรมเปตองจัดการแข่งขันบ่อยๆแล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงด้วย เมื่อเสียชีวิตไปครับพรรคพวกร่วมสมาชิกชมรมเปตองก็แสดงความไว้อาลัยครับโดยการจัดแข่งขันเปตองข้างโลงศพของคุณบุญเลียบครับ
ที่ผมจัดการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นเกียรติกับ ผู้วายชนคือน้าเลียบงามเหมาะ เพราะว่าน้าเลียบเขาเป็น ชอบกีฬาเปตอง ตอนที่ก่อนที่น้าเลียบเขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ได้ปรารภกับ ลูกกับเมียไว้ว่าเขาอยากจะให้มีการแข่งขันเปตอง เพราะนั้นในนามของพวกผมเนี่ยพวกนะผู้จัดก็ จัดให้น้าเลียบตามเจตนารมณ์ของท่าน
เดินทางต่อไปที่หนองคายครับไปดูการฝึกของตำรวจนะครับจับคนร้ายที่ลอบยิงนักการเมืองแล้วก็จับนักการเมืองเป็นตัวประกัน ดูครับ งานนี้เป็นงานสำคัญทำเหมือนจริงมากครับ คนร้ายออกมายิงยางรถยนต์ของนักการเมืองเสร็จแล้วก็ล็อกตัวครับ เนี่ยครับตำรวจมาแล้วแต่ว่าแม่ นักการเมืองอยู่ในมือคนร้ายอย่างนี้อันตรายมากแต่ดูคนร้ายครับต่อรองกับตำรวจครับบอกขอพาหนะ ไม่ได้เอาพาหนะแบบรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับฟังครับต้องการอะไร
เฮลิคอปเตอร์
ต้องการเฮลิคอปเตอร์ครับและคนร้ายยังบอกด้วยว่าถ้าหาเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจไม่ได้ให้ไปยืมใครมาฟังครับ
เฮลิคอปเตอร์ ไม่มีไปยืมเณรคำมาไม่มีไปยืมเณรคำมา เร็ว
โอ้โหจะให้ไปยืมเฮลิคอปเตอร์เณรคำชั่วโมงนี้นี่เณรยังเอาตัวเองไม่รอดเลยครับ และส่งท้ายไปที่จังหวัดเชียงรายครับไปดูการสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศคึกคักมากครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับมาเชียร์มาให้กำลังใจ และเวลาเลือกตั้งทีไรครับขาดไม่ได้ก็คือพวงมาลัยดอกดาวเรืองครับ แต่ดูนะครับทุกคนที่มาสมัครเสียค่าสมัครทีมละคนละ 5,000 บาท ก็ชำระค่าสมัครเป็นธนบัตรนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งครับ ท่านนี้ครับคุณสันศรียานำคณะมานะครับ โชว์ตัวหน้างานแล้วก็เข้าไปสมัคร ปรากฏว่าทำให้ผู้รับสมัครที่นับสตางค์ค่าสมัครนั้นหน้าตาบอกบุญไม่รับเลยครับ ถามว่าเพราะอะไรคำตอบก็คือคุณสันศรียาแทนที่จะเอาธนบัตรใบละ1,500ใบครับ เอาเหรียญครับ เหรียญบาทเหรียญ2 บาท5 บาท10 บาทเบ็ดเสร็จแล้ว 5,000 บาทใส่ถุงพลาสติกอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ถามคุณสันนะครับถามว่าทำไมจึงใช้เงินเหรียญมาชำระค่าสมัคร คุณสันตอบว่าเงินเหรียญนั้นมันหนักครับบ่งบอกความหนักแน่นทั้งใจแล้วก็เนื้องานของทีมคุณสันครับ โอ้โหนับกันเจ็บนิ้วเจ็บมือทีเดียวครับ ในใจก็คงจะคิดว่ายังโชคดีที่ปีนี้มีคุณสันคนเดียวถ้าทุกคนพร้อมใจกันสมัครด้วยเหรียญแล้วก็ยุ่งเลยครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่